สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ ไม่อยากจะลุกเลยทุกคน พี่นานอนทั้งวันเลย อากาศมันดีอะทุกคนก็เลยหลับแบบว่าโหหลับสนิทสนมเหลือเกิน ไม่เคยหลับอะไรนานได้ขนาดนี้เนาะ ก็ได้ยินเสียงลูกสมุนร้องเนาะ เดี๋ยวพี่นาจะไปเลี้ยงลูกสมุนในฟาร์ม แล้วก็จะพาพี่ๆน้องเนาะไปดู พี่นาเนี่ยได้ทำการแบบว่าจับคู่นะคะ ไก่ต่างสายพันธุ์เนาะให้มามีลูกด้วยกันนะ ตอนนี้ก็ไข่แล้ว เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ไป นี่คือเจ้ามารวยนะทุกคน พ่อไก่แจ้ตัวนี้ชื่อมารวยนะคะ เป็นไก่แจ้ตัวเก่งของพี่นาเลยนะคะ เขาดุแล้วก็เก่งมากๆเลยนะคะ แข็งแรง คือพี่นาเนี่ยหาแฟนให้เขาอะไม่ได้สักที แบบว่าตัดใจไม่ได้สักทีว่าจะเอาตัวไหนมาเป็นแฟน ก็พอดีมาเจอเจ้าดำนะ เจ้าดำนี่พ่อแม่เขาเป็นไก่ชนนะทุกคน แล้วก็มีลูกอยู่ตัวเดียว แล้วก็กำลังจะเป็นรุ่นสาวเนาะ พี่นาก็นึกขึ้นมาได้ เออ จับไอ้สองตัวนี้เป็นแฟนกันดีกว่า <laughs> พี่นาก็เลยจับเขามาอยู่ด้วยกันนะทุกคน โอ้โห มารวยดีใจมากนะที่ได้แฟนเนาะ ประคบประหงมอีอ๋อแฟนทั้งวันทุกคน คุ้ยเขี่ยหาอาหารเอาใจเจ้าดำหนักมากนะ ก็ต่างอย่างว่าเนาะ คนไม่เคยมีแฟน พอได้แฟนก็เอาใจเอาใจ เอ๊ะ ทำไมพี่นารู้ใจไก่จังเลย <laughs> เนี่ยทุกคนดูสิเนี่ย เห็นไหมเขาสมกันนะ อ้าว ขาวกับดำ แล้วแบบว่าหุ่นก้านนี่แบบว่า สมบูรณ์ทั้งคู่เลยทุกคน น่ารัก บางคนอาจจะบอกว่าพี่นา พี่นาทำอะไรพิเรนอีกแล้ว แล้วลูกออกมาจะเป็นยังไง แล้วก็มันเป็นสายพันธุ์แบบนี้จะไปขายใคร พี่นาก็ไม่ได้คิดจะขายใครอ่ะ พี่นาก็อยากจะดูว่าหน้าตาตัวเล็กๆมันจะเป็นยังไงนะทุกคน ไม่แน่นะ ก็อาจจะมีคนสนใจนะ อยากจะรับไปเลี้ยงก็ได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าจะออกมาเป็นตัวไหม จะได้ลูกเจี๊ยบน้อยๆไหมทุกคน ตรงนี้นะก็จะเป็นใกล้ๆกับบ้านนกหงส์หยกนะทุกคน โอ้โห บอกเลยคุยกันทั้งวัน คุยเหมือนกับแบบว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนแบบนั้นแหละ <laughs> โอ้โห ถ้าใครไม่ชอบนะ คงจะหนวกหูแต่พี่นาชอบค่ะ อันนี้จะเป็นไข่ของเจ้าดำนะ พี่นาไม่เข้าไปนะ เพราะว่ารู้อะไรไหมอ่ะ มารวยมันหวงค่ะ ถ้าพี่นาเข้าไปเดี๋ยวมันไล่จิก ว่าไงหัวฟู ตัวเองนำทีมเขาร้องใช่ไหมเนี่ย ร้องกันลั่นฟาร์มหมดเนี่ย ยายหลับไปนิดเดียวเองจะร้องอะไรได้ขนาดนี้ ร้องกันใหญ่เลยเนี่ย หัวฟู ฟูจริงๆ หล่อเนาะทุกคน หัวฟูของพี่นาเนี่ยมันหล่อนะ ถ้ามีลูก ลูกของหัวฟูก็คงจะน่ารักไม่เบา เดี๋ยวยายจะจับคู่ให้นะ หิวแล้วเหรอ หิวแล้วเหรอลูก โอ้โห มันหิวขนาดนั้นเลยเหรอลูก โอ้โห เอาใหญ่เลยมีโชคอ่ะ มีโชคเสียงดัง นั่น เสียงดังใหญ่แล้ว อ่ะ เอาเลย ร้องโชว์เลยลูก ร้องโชว์ นั่น หน้านวล หน้านวล มองหา มองหา มองหาอาหารมาทางไหนลูก อาหารมาทางนั้นเหรอ สุดยอดจริงๆ เสียงยังกับเด็กอะ